สวัสดีครับพบกับจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ้งอิงนะครับ ช่างบิวอินมาแล้วนะครับ ช่างบิวอินมาแล้วหนังคอยกับหมู สงสัยว่าเราได้มาครับ เราได้มาน้อง
หันมาทั้งพี่
นี่ครับทีมช่าง
พร้อมจวด ครับ ช่างบิวอินเป็นเสื้อนะครับว่านเป็นเตรียมของ เตรียมของขนของให้มานี่ ทีมงานให้มา ชุดนี้คือว่า
มาเรียบร้อยแล้วนะครับเขา เริ่มงานวันนี้เมื่อวานเขา มาดูแล้วก็เตรียมของเตรียมอุปกรณ์นะครับ
คือว่าเป็น คนหวานนะครับ
ก็ซื้ออุปกรณ์ซื้อได้มาเต็มเอ็นก้นมานะเมื่อวาน <coughs> ตอนนี้ก็เริ่มครับ FC ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับช่างก็มีคุณภาพครับ
ปั๊มลมเป็นปั๊มลมตึงนะครับ ว่านปั๊มลมหน่อย
คือช่างระดับนี้เขาวางแผนงาน รัดกุมอยู่แล้วครับทำส่วนนี้ นี่ไปทำส่วนนั้น เพราะว่าเขาไม่ได้รับงานทีเดียวนะครับ ส่วนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ส่วนนั้นได้กี่เปอร์เซ็นต์มันก็ต้องเป็นระบบก็ครับ งานคือเงินเงินคืองานครับมันไม่มีใครทิ้งงานแล้วครับ แล้วช่างระดับนี้แล้วก็มาทำบ้าน ให้น้องอุ๋งอิงด้วยมัน ไม่จ่ายกับอีกอย่างหนึ่งเขาก็สนิทกับปอเอกนะ กับปักปัวกันนะครับอยู่เก๋ๆกัน อยู่ไกลๆกัน ก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ที่ว่าคิดลึกไปนิดนึงก็ไม่ได้ว่าได้นะครับ นั่นก็คือเข้าใจครับ เขาปรารถนาดีด้วยความห่วงใย ก็ไม่ได้ว่าครับรับฟังความคิดเห็นของทุกคนนะครับ
ให้ไวให้ไวเดี๋ยวว่าให้ไว
เสียโดไปคุมงานแล้วครับ
ให้ไว
ทีนี้ที่บ้านน้องมันมีแต่สิ่งดีๆทุกอย่างครับมันไม่ได้มีสิ่ง เลวร้ายอะไรทั้งสิ้นนะครับ
เราไปใช้มากเนี่ย
ส่วนมีคอมเมนต์ที่ว่า
ยืม
ติชม
ปากแดงนะคะยืมปากแดงเพื่อที่
ก็ยอม
ที่จะเป็นว่ารถมาแล้วค่ะ
รับฟังเหตุผลทุกอย่างนะครับ หลังบ้านก็ยังเหมือนเดิมครับ ยังดูแลกันเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับยังมีแต่สิ่งดีๆเหมือนเดิมเสมอ จากความรักความสามัคคีมันก็เป็นสิ่งดีๆที่สุดครับ
ความคืบหน้า
ไม่ว่าในหมู่ญาติพี่น้องหรือว่าในหมู่เพื่อนฝูงอะไรต่างสิ้นครับ สังคมถึงจะอยู่ได้ครับ
ฝีมือนะคะต่อไป
ชีวิตไม่ได้มีได้มาครับ อย่าไปคิดเยอะ
แต่ว่าก็ไม่พี่น้อง
เรานึ่งชีวิตก็เหมือนเศษเสี้ยวของเวลานั่นแหละครับ
ก็ตามนี้นะคะ
เหมือนกับลมที่มันพัดไปนั่นแหละครับ
ไปขอปลาทองต่อ
เดี๋ยวมันก็หายไปตามกาลเวลาตาม อะไรทุกสิ่ง อย่าไปคิดเยอะอยู่ให้มีความสุขครับ
ลูกแม่
ทำอะไรก็ได้มีความสุข
ลูกแม่ รักรักรักลูกลูกแม่ เดี๋ยวมา
นี่ เนี่ยครับยางบานางมาห้องแกมันลุกดิกนี่แหละครับ นี่ไอ้หมูอ้วนนี่แหละน้องหมูอ้วนนี่ นี่ก็คือความสุขครับ
บ้านหลังนี้ มันภายในคือว่ามันตกได้ มันตกได้แล้วก็เลย บ่าวเพิ่นก็เลย
คนเรามันก็แค่นี้แหละครับมันก็ไม่มีสุขตลอดไปหรอกแล้วก็ไม่มีทุกข์ตลอดไป มีโกรธ <coughs> ก็มีให้ มีหัวเราะมันก็มีร้องไห้มันเป็นเรื่องธรรมดา ครับ
ส่วนบุคคล ส่วนตัว ส่วนของบ้านผมก็
แก่เราตักตวงความสุขให้มากที่สุดพอครับ ครั้งหนึ่งของชีวิต
ก็คือว่าอันนี้ เข้าใจนะครับ เขาต้อง
มันไม่ใช่เหมือนวิดีโอครับ ที่เราจะกรอกลับมาได้
สมมติให้เขาข้าวเล่น มันก็เลยต้องสร้าง
แค่สิ่งที่มันผ่านไปแล้วก็ให้ผ่านไป เก็บเกี่ยวแต่สิ่งดีๆเก็บเกี่ยวแต่ความสุขไว้ครับ อย่างเช่นลุงเดียมาอยู่บ้านน้องนี่แหละครับ
ที่มาได้ ครับ ปรับปรุง
มันก็มีความสุขอีกแบบนึง
ดูแล
อันนี้ก็คือ <coughs> เป็นความใฝ่ฝันของลุงเดียว่าอยากจะอยู่บ้านนอกอยากจะอยู่กับธรรมชาติอากาศที่บริสุทธิ์
ของคนนะครับ
เพราะว่า ใช้ชีวิตในเมืองมา
ของเฮาคือ
20 ปี
ก็ครับเกิดแค่
อย่างน้อยนะครับ20 ปี
ทีมงานรถ
ถึงมันเบื่อครับ
ส่วนได้
นั่นก็เห็น ความกระตือรือร้นของความต้องเร่งรีบความที่ว่าต้องปากกัดตีนที่ ทุกอย่าง สังคมบ้านนอกมันมีแต่ความบริสุทธิ์ครับ
ไปแบบนี้
ไม่เหมือนสังคมคนเมือง
ก็
สังคมคนเมืองมันมีแต่ความแข่งขัน
ชุดมันชุดมือเนี่ยของคนมันชุดมืออยู่
คนไหนที่ว่า
ทำตัว
อยู่รอดก็คือคนนั้นคือผู้ชนะ คำว่าผู้ชนะก็คือ อดทน
แต่ว่าที่
ขยันอดทน
รักษาความเป็นส่วนตัวไว้ เราต้องเสีย
นี่คือสังคมคนเมือง
ไม่คนเป็นแม่
แต่สังคมคนบ้านๆ
ขึ้นรถ
คนบ้านนอกเราก็คือมันไม่มีอะไรกดดันครับ มันไม่มีอะไรกดดันเลย
แต่อย่างเช่นที่
ตื่นเช้ามาไม่มีตังค์ใส่เปล่าสักบาทก็อยู่ได้ มันแตกต่างกันครับ
แต่ว่า
แต่คำว่ารักโลภโกรธหลงนี่มันก็มีทุกที่ครับ ทุกสังคมมันนั้นเป็นเรื่องธรรมดา
ที่
แค่เราเก็บเกี่ยวแต่ความสุขพอครับความทุกข์มีกันทุกคนครับมันเป็นไปไม่ได้ครับ ที่ว่าทุกคนจะบอกว่า ชีวิตฉันมีแต่ความทุกข์เป็นไปไม่ได้ครับ หรือว่าชีวิตฉันมีแต่ความทุกข์มันก็เป็นไปไม่ได้ครับ นี่คือ เรื่องจริงสัจธรรมครับ เอาเป็นว่าลุงนี้ดีใจครับได้มาอยู่ที่นี่ ได้มาเห็นอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แล้วก็ความปรารถนาของตัวเองก็อย่างที่บอกครับ เนี่ยอยากอยู่ตรงไหนตรงหน้าอยากอยู่แบบนี้แหละครับ
ที่แลไม่ตามแต่
อยากตื่นแบบไม่ต้องคิดเลย ไม่อยากตื่น ตีห้า
พยายามบอก
แล้วก็ไปยืนคอยป้ายรถเมล์
ที่สำคัญคือ
เพื่อจะไปทำงานนั่งรถเมล์ไปประมาณ2 ชั่วโมง ระยะทางประมาณ10 โลแต่นั่งรถ ไปทำงานประมาณ2-3 ชั่วโมง
แต่ว่า
กลับบ้าน3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มถ้ามีโอกาสเที่ยงคืน ได้นอน 3-4-5 ชั่วโมงไม่เกินนั้น
โซเชียล
ก็ต้องตีบตัวขึ้นมาอีก
แต่อันนี้
นี่คือชีวิต
เข้าไปที่
มันเบื่อครับในจุดปนั้น
วันนี้มาแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ไว้ให้คนหนุ่มสาวเด็กรุ่นใหม่ๆเขาไปสู้ครับ
งานลำบาก โอ้ ว่า ความทรงจำดีๆจาก งาน
นี่ก็ความคืบหน้าของบ้านน้องนะครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณที่ติดตามที่ใจกดไลค์กดแชร์กำลังใจครับสำหรับคลิปนี้
ช่างเข้ามาทำงาน ตามปกติของเขานะครับเขาเป็นระบบ
นะต่อไป
FC ไม่ต้องตกใจครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ
เอาบังเหรอ
ตามมาที่คอมเมนต์ทุกคนเป็นห่วงครับ
อ่า สร้าง
คอมเมนต์นักไปนิดนึงก็ไม่ได้ว่าครับก็เป็นห่วงครับ
หามือ
ก็รู้ว่าเขาเป็นห่วง
หาโลก
ครับผม
อ๋อ
ทุกอย่างมันติชมกันได้หมดครับ
แม่นแม่นแม่น เป็นนี่ราคาราคา
นี่ ลุงเดียก็
เดี๋ยวค่อยจะกลับ
เสร็จจากภารกิจหลังบ้าน
ไปที่กลาง
เล็กๆน้อยๆกันเนี้ย
กลับบ้าน
มานั่งเฝ้าเจ้าหมูนี่แหละครับ
กินอาหารกันกินอาหารมันก็แตกต่างกันเวลา
มากินอาหารกินยากินได้เรียบร้อยแล้ววันนี้พาดื้อครับ อาหารเม็ดเอาลิ้นดันออกหมดครับ
กินสมบูรณ์
วันนี้ต้องบด กัดกราม
กินบ่
ไม่หาปาก
คือคุณตัวเขาค่ะเขากินง่ายๆ แต่
สุดยอดความฉลาด
ทาง สีก็ได้อยู่เลยค่ะ ก็บอกไข่ดาวกับ
อย่าลืม
ข้าวสวยร้อนๆก็
ฝากติดตามช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงด้วยนะครับ
เลยคนหนึ่ง
ป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิงปลาหมกกุน่ากินมาก
คนนี้ก่อน ก่อน
นะครับ
ไม่อยาก โอ้
ต้องปูนแม่น้อยแล้วก็บน LTCS กับนายนั่ง
บ่แม่นว่า
ได้ดูนั่งใหญ่แน่ครับ
ยากทุกอย่างเลยทุกอย่างอย่างมันบ่ได้
น่าจะเป็นนั่งรางวัลออสการ์เลยครับ
มีขึ้นกับ
กองนายห้าง
ขาโลก
จัดแน่นอนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่ง แต่อย่ากดข้ามโฆษณานะครับนี่
ไม่เลยค่ะ
<laughs> ค่าขนมหมูน้อยนะเล็กๆน้อยๆนะหมูนะ
โตเป็นของเรา
สวัสดีครับก่อนเดี๋ยวน้อง
น้องใจพี่น้อง
หมู
เพราะว่าเดียวกันถึงจะ
เอาครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม
วิธีกับน้องกับ มักคน